ZTV.
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาอยู่กันที่ MG Driving Experience Center นะครับ และเราอยู่กับเจ้าคันนี้เลย The New MG5 ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าคันนี้มีเทคโนโลยีอะไรเป็นลูกเล่นมาให้ในคันนี้ ด้วยแอป iSmart ของเขาที่สามารถดาวน์โหลดได้ใน Google Play หรือ App Store นะครับ ด้วยความที่เราอยู่ที่สนามของเขาเดี๋ยวจะได้ทดสอบกันว่าคันนี้นี่มีความรู้สึกยังไงจะสุดขนาดไหนครับ เรามาดูกันตั้งแต่ด้านหน้าของเจ้า MG5 เลยนะครับเขาได้เปลี่ยนดีไซน์ใหม่หมดเลยนะครับด้านหน้าด้วยดีไซน์ gloss black ของเขาพร้อมกับ MG โลโก้ตัวใหญ่ด้านหน้านี่เลยนะครับ แล้วก็มีพวก safety feature ต่างๆ ที่เขาใส่มาให้เช่นกล้อง 310 องศาที่ด้านหน้า รวมไปถึงด้านล่างเขาได้ใส่สเกิร์ตเป็นลายคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าทำให้รถดูสปอร์ตมากเลยครับ ไฟหน้าที่เป็นไฟหน้าใหม่พร้อมกับเส้น LED ตรงกลาง เขาเรียกว่า SAIC Light Technology นะครับ ก็เป็นเทคโนโลยี LED นะครับ รุ่นใหม่ที่เขา develop มาให้สำหรับ The New MG5 เลยครับเขาให้ล้อที่ขนาดใหญ่มากเลยนะสำหรับรถ compact อย่างนี้ เป็นล้อขอบ 17 ครับ เป็นล้อลาย two-tone เนาะ gloss black กับอลูมิเนียมเข้ากับธีมของรถเลยที่มีความสปอร์ตแล้วก็เป็น MG5 ครับ หูกระจกใหม่นะครับเขาได้ดีไซน์มาใหม่เลยพร้อมกับไฟ LED ด้านข้างเนี่ยดีไซน์มาได้สวยมาก รวมไปถึงกล้อง 210 องศานะครับที่จะต่อเนื่องจากด้านหน้าเลยมีทั้ง 4 มุมเลยเนาะรวมไปถึงด้านหลังครับ นี่ ไฟท้ายที่เขาดีไซน์มานี่เป็นดีไซน์เหมือน aero เฉียงขึ้นไปข้างบนครับทำมาดีไซน์ได้สวยมาก รวมไปถึงด้านล่างนี่เขาได้ใส่ diffuser ขึ้นมานะพร้อมกับท่อคู่ด้านหลังนี่ผมบอกเลยว่าดีไซน์มาได้สวยมากๆเลยครับสำหรับ The New MG5 ครับโลโก้ MG5 รวมไปถึงเทคโนโลยี iSmart ซึ่งคันนี้นี่เป็นแอปพลิเคชัน iSmart ครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าไอเทคโนโลยี iSmart นี่มีอะไรบ้างครับ เดี๋ยวเรามาดูเทคโนโลยี iSmart กันนะครับ นี่แอป iSmart MG iSmart สามารถโหลดได้ง่ายๆนะครับบน App Store นี่เกิดเข้ามา Hello MG นี่เลยเราก็จะเห็นเลยว่านี่คือรถของเรานะครับ MG5 สถานะรถปกตินะครับ นี่เราก็จะรู้ได้เลยว่ารถอยู่ไหน ตอนนี้เราอยู่ที่ประเวศนะครับ อยู่ที่ MG Experience Center ระยะทางคงเหลือเท่าไหร่ ถังเชื้อเพลิงเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็เราสามารถค้นหารถได้ด้วยนะครับ เราก็จะดูได้เลยว่ารถของเรานี่อยู่ที่ไหนนะครับ แล้วก็ที่เป็นฟีเจอร์ใหม่เลยนะครับใน The All New MG5 ครับ ก็คือเรากดไปด้านซ้ายนี่ เข้าข้อมูลส่วนบุคคลครับ และกุญแจดิจิตอล เขาจะใช้เป็นเทคโนโลยีบลูทูธนะครับต่อกับรถโดยตรงเลย เราอยู่ที่ไหนก็ได้ แล้วก็สามารถกดเปิดล็อกได้เลยจากกุญแจนี่เลยนะครับรถมันจะเปิดล็อกเลย เรามาดูกันที่ภายในของ New MG5 เขาก็มีเทคโนโลยีมาให้เล่นมากมายนะครับใน The New MG5 นี่ตั้งแต่cockpit ด้านหน้าเป็น cockpit ขนาดใหญ่มากสามารถดูพวกไมล์รถได้ แล้วก็พวกแบตว่าเราเหลือกี่โวลต์แล้วก็สามารถดูได้ว่าเราขับประหยัดน้ำมันไหมอะไรอย่างนี้นะครับ รวมไปถึงพวงมาลัยที่เขาให้มานะครับเป็นพวงมาลัย multifunction steering wheel พร้อมกับท้ายตัดดีไซน์มาได้สวยมาก แล้วก็ใช้ voice assistant ของเขาซึ่งเป็นไฮไลท์เลยครับของเจ้าคันนี้ใน infotainment มี voice assistant มาให้มากมายอย่างเช่นสภาพอากาศ แล้วก็มีแผนที่เข้ามาในรถเลยนะครับจะเป็นแผนที่ของรถเลย ก็จะสามารถตั้งไว้ว่าจะไปไหน แล้วก็ดู traffic ได้เลยจาก inbuilt navigation ที่เขาให้มานะครับ แต่ที่ผมบอกเลยว่าเป็นไฮไลท์ของเขาเลยก็คือเวลาเราเข้าโหมดเพลงนะครับ ปกติเราก็จะเห็นว่ามี USB Bluetooth แต่ว่าอันนี้มีเพลงออนไลน์ ก็จะเป็นแอปช่วยดี เราก็จะสามารถเข้าไปฟังเพลงของช่วยดีได้อย่างง่ายดายเลยครับใน The New MG5 นี่ และอีกไฮไลท์เลยนะครับที่คันนี้มีมาก็คือกล้อง 360 องศา เราจะเห็นรถรอบคันว่าเราอยู่ตรงไหน ผมบอกเลยว่าคันนี้นี่จัดมาเต็มมากเลยครับเทคโนโลยีที่เขาให้มานี่และนี่นะครับหนึ่งในฟีเจอร์ที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือออโต้โฮจำเป็นมากเวลาขับในเมืองจะโฮเบรกไว้เวลาจอดไฟแดงอะไรอย่างนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าด้านหลังนี้จะกว้างขวางแล้วก็นั่งสบายขนาดไหนครับ ด้านหลังของ New MG5 นะครับก็ให้ที่มาได้เยอะอยู่พอสมควรนะครับผมก็มี legroom มากมายนะครับรวมไปถึง headroom ก็มีพอสมควรการนั่งด้านหลังของเจ้าคันนี้ ผมบอกเลยว่าเป็นช่วงล่างที่นิ่มแต่ว่าก็จะไม่นิ่มเกินไปยังมีความแข็งอยู่นิดนึง เพื่อให้ความสปอร์ตในการขับของเจ้าคันนี้ ที่เขาให้มารวมๆนี่คุ้มค่ากับราคาแน่นอนเลยครับ และในคันนี้นะครับที่เรานำมาโชว์นี้คือตัวท็อปเลยนะครับราคาค่าตัวอยู่ที่ 689,000 บาท ซึ่งผมบอกเลยว่าที่เขาให้มานี่จัดเต็มมากสำหรับราคาที่ย่อมเยาวมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องฝากติดตามรายการของเราด้วยรายการ ZTV ครับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ